สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นัดพา ทุกคนนะครับมาที่นี่นะฮะกับ unseen ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่นี่มีชื่อว่า สามพัน โบกครับ อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ผมจริงๆแล้วแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นช่วงของ หน้าฝนนะฮะน้ำจะนองเป็นเหมือนกับ แม่น้ำอย่างหนึ่งเลยนะครับ น้องที่เป็นไกด์บอกว่าถ้าเป็น ฝั่งนู้นส่วนฝั่งนู้นนะครับ ที่เรามองไม่ค่อยเห็นกันนะครับ จะเป็นส่วนของแม่น้ำแม่น้ำโขงนี่เองนะครับ แต่พอน้ำ แห้งมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ ก็มันจะเกิดเป็นแอ่งมากมาย ที่ที่นี่กันด้วยนะครับ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ จากตัวเมืองของอุบลเดินทางมาที่นี่ ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวใช้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ มาทางเส้นของอำเภอพืช ผลตระการนะ น่าจะประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง คุณก็จะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบ แกรนด์แคนยอนเมืองไทยแบบนี้กันเลยด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากที่จะมีแอ่งต่างๆ มากมาย จะมีเรื่องของความเชื่อต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณยังได้รับก็คือนะครับ นั่นคือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างสรรค์ออกมานะครับ ให้เราได้พบเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทยหลาย ๆ ที่ ที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนยังยังไม่เคยมา ผมเองก็นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ถึงแม้ว่า จะเคยมาเที่ยวที่อุบลหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ ที่ที่ได้มายืนที่นี่นะครับ ได้ยินชื่อหลายครั้งแล้วแล้วก็ พอมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่า มันเป็น ปรากฏการณ์ที่น่ามหัศจรรย์ของของธรรมชาติกับเรื่องของ การที่ชั้นหินต่างๆนะครับ มีการผุกร่อนไปตามกาลเวลาทั้งทั้งที่อยู่ในเรื่องของอ่า เรื่องของแม่น้ำอะไรเงี้ยครับ แต่ดูสินะฮะทำให้พลอยคิดว่าเฮ้ยถ้าพวกถ้ำพญานาคเนี่ยจะมีจริงๆหรือเปล่า นะครับน่าดูสินะครับ จริงๆเนี่ยจะมีอาณาเขตอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ให้ให้ทุกคนได้เดินเยี่ยมชมกันดูนะครับ ยังไง ใครที่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามได้ทางเพจของเที่ยวทันทีด้วยละกันนะครับ ฝากบอกเจ้าของเพจหน่อยคุณอาร์ตจ๋า อิจฉาหรือเปล่า <laughs> ยังไงเดี๋ยวจะรูปไปฝากแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็น แอ่งเล็กๆนะครับ สังเกตว่าจะมีปลาอยู่ข้างในด้วยนะครับ คือเขาจะมีชื่อเยอะแยะมากมายนะฮะเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่นี่นะครับจะมีบริการรถสำหรับลงมา ดูพื้นที่ข้างล่างด้วยนะครับว่า เหมานะครับเหมาเที่ยวละหนึ่งร้อยบาท หรือว่าถ้าหากว่าคนเต็มลำก็ประมาณคนละยี่สิบบาทโดยประมาณอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีน้องที่เป็นไกด์นะครับ มาบ่งบอกรายละเอียดของเราด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะมาแล้วมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาเนี่ย ทางนี้อยู่ไอ้เรื่องของแต่ละที่ชื่ออะไรเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ ไกด์เดินนำหน้าแล้ว แต่ว่า จะจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ยังคงอยู่ในเมืองไทยกับหนึ่ง unseen ที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ของเมืองไทยของเราครับเชิญชวนให้ใครที่อยู่แถวอุบลใกล้เคียงหรือว่ายังไม่มีแผนจะไปที่ไหนนะครับ เชิญชวนด้วยนะครับโดยที่ช่วงที่น่าจะมาเยี่ยมน่าจะมาเที่ยวที่สุดก็คือเป็นช่วงของฤดูน้ำหลากฤดูร้อนฤดูแล้งแบบนี้นั่นแหละนะครับรับรองว่าคุณมาแล้วคุณจะประทับใจครับมีข้อแม้ว่ามาแล้วอย่าลืมพกน้ำ พกหมวก พกเสื้อแขนยาวผมไม่ได้เตรียมมานอกจากน้ำอย่างเดียวอากาศร้อนมากเลยนะครับไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่กับ Check It Up รูปแบบใหม่แล้วก็เที่ยวทันทีเป็นผู้ช่วยของคุณธนาคารในเพจละกันครับวันนี้เดี๋ยวนำภาพไปฝากละกันบ๊ายบาย อืม